มะม่วงของเรานะครับจะไปไหนเดี๋ยวก่อนขึ้นมาโชว์ตัวกันหน่อยโอ้ยใจเย็นๆใจร่มๆกันก่อนน้องจ๋า
เฮ้ย พี่พอพี่เฟียสมาแล้วนี่พี่เฟียสอยู่ใกล้พี่เฟียสเลย
อย่าเพิ่งไปกินคุณหมอเราขอพูดช่วยมี
พี่โฟไปช่วยพี่เขาลากจระเข้ไหม
ดูไป
เว้ยตายแล้ว
อันนี้งูหลามนะครับ
งูหลามเฟียสก็ชายเหมือนกัน โอ้โห
กล้องคุณแม่นะคร
สวยไหัมสวยไหม
บ
เออเอางง
RS DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
อ้าวพี่เฟียสไปเอาไอติมมาจากไหน โอ้โหมาเยอะเลย <laughs> เด็กๆกำลังกินไอติมกันแบบมีความสุข happy มากเลยนะ
มาอยู่ที่
ไหนอยู่ร้านไหน ร้านนี้เหรอ ตอนนี้นะคะพวกเรานะครับอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์หัวหินนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์จระเข้กันนะคะเพื่อนๆ
ทำไมเรียนนกอะไรอ่ะ
พี่พอดูตรงนี้ดิมีปลาคาร์ฟด้วยเห็นไหม นี่ปลาคาร์ฟสวยมาก
คนอะไรอ่ะ
คนอะไรอ่ะไหน อ๋อนี่ไงคนกำลังตกปลาอยู่ไงนี่พี่พอสนี่ไงจระเข้เห็นเปล่า
ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะไปเลย
เอาแล้วครับสิทธิ์ที่มีครูครับเราไม่รอนานครับตัดสินใจก้าวลงสนามก้าวลงสู่บ่อวิทย์น้ำขึ้นสู่ลานโชว์วิทย์น้ำขึ้นสู่ลานแสดงกันซะก่อนครับครับที่เห็นอยู่นี่นะครับจระเข้ทุกตัวไม่ใช่จระเข้ตัวปลอมนะครับของเราที่นี่ตัวจริงๆตัวชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งพวกเขาก็จะขยับเขยื้อนหรือว่ากลับทันทีนะครับ แล้วคุณบอกเราเคลียร์พื้นที่กันซะก่อนไล่จระเข้ลากจระเข้กันซะก่อน อ่ะคุณหมอเราขอพูดช่วยมี
พี่โฟไปช่วยพี่เขาลากจระเข้ไหม
ดูไปแล้วมาแล้วครับลากไปคนเดียวก็แล้วกันครับลากลงสู่น้ำกันซะก่อนกับตัวใหญ่ๆตัวโตๆของเราลงสู่น้ำกันซะก่อน
<laughs>
จระเข้ต้อนจระเข้ขึ้นมาบนบกกันซะก่อนเฮ้จะไปไหนเดี๋ยวก่อนขึ้นมาโชว์ตัวกันหน่อยโอ้ยใจเย็นๆใจร่มๆกันซะก่อนน้องจ๋า
เฮ้ย พี่พอพี่เฟียสมาแล้วนี่พี่เฟียสอยู่ใกล้พี่เฟียสเลย
อย่าเพิ่งไปกินช้าคุณหมอเราใจเย็นๆท่านครับจระเข้ในประเทศไทยของเราครับมีอยู่3ชนิดด้วยกันชนิดแรกจระเข้ยาวหาดูกันได้ยากหาชมกันได้ยากเพราะใกล้จะสูญพันธุ์หมดแล้วสำหรับจระเข้ปากโขและชนิดที่3ที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นี่ครับคือจระเข้น้ำจืดน้ำจืดนิสัยดุร้ายเช่นกันครับไม่ต่างจากจระเข้ครับคุณหมอเราครับนำกันขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับกับตัวที่2ครับตามมา
เฮ้ย
มาแล้วครับ2ตัวด้วยกันครับ เอาละคุณหมอเราครับฉากแรกฉากแรกของวันนี้ เอาละครับมาดูไปชมกับฉากแรกรายการแรกครับกับจระเข้ตัวนี้กันเลยนะครับกับน้องมะม่วงของเรานะครับฉากแรกคุณหมอเราจะลองใช้มือและนิ้วทั้งห้าครับยัดเข้าไปในปากจระเข้ให้ดูเรามาดูมาชมกับคุณหมอเราจะลองใช้มือเข้าปากจระเข้ให้ดูครับความ ไม่กัดน่ารักอีกที โชว์ ไม่ครับ โอ้โหว่องไวอีกรอบไม่เหลือแน่ๆครับมีแต่ขาดกับขาดครับเอาแล้วมาดูไปชมกับน้องจระเข้ก็ยังรอดปลอดภัยครับยังไม่ขาดยังไม่เอาไว้กันพร้อม ไม่กัดน่ารักจริงๆอีกที ก็ไม่กัดน่ารักอีกที ยังไม่ขาด ไม่กัดน่ารัก ไม่กัด ไม่กัดโอ้ไม่เหลือแล้ว ยัง ล่วงไปอีกนิด อีกนิดอีกหน่อย อีกนิดเอ๊ะเฉยขาดแล้วเจออะไรไหม ยังไม่ขาดยังไม่เจออะไรขอเสียงปรบมือครับพลีดพร้อมยวงฮะ
เว้ยตายแล้ว
นะครับ
กล้องยิ้มดูกล้องครับ
มือไม้ไทยนะครับคุณหมอหน้าหมอของเราครับ
พี่พอดดู เฮียใส่อะไรอ่ะ
เอาเลยครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้คุณหมอเราจับ
เว้ ย งู <laughs> ทำไมพี่ฟงไม่กระดุกกระดิกตัวเลยอ่ะเก่งเหรอ
มาชมกันต่อ
หายใจด้วยนะครับ
เป็นยังไง
หายใจด้วยนะ
หายใจได้ไหมพี่ฟง อันนี้คืองูอะไรคะ
อันนี้งูหลามนะครับ
งูหลาม
งูหลาม
เพียรก็ชายเหมือนกัน
โกลเด้นชา
โอ้โห
กล้องคุณแม่นะคร
สวยไหัมสวยไหม
บ
เอ๊ เอางง
<laughs> ไม่โฉกครับ
มันไม่โฉกพันนี้ไม่โฉก
คันนี้ไม่โฉก
เอาต่อไปตาพอดบ้างให้พี่พอดลองบ้าง
มาครับ
เอากลัว น่ารักไหม
จากแรกคุณหมอเราจระเข้
แบ่งกันถือแบ่งกันถือ
จระเข้
โอ้โห
ดู
ยกขึ้นเลย ดูกล้อง
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเลยไหม
ไม่หาย
โอ้ พี่พอดยังจับได้นะ เขาเลื้อยไปแล้วพี่โฟก
อยู่แบบไหนมาดูมาชมพร้อม้ๆกันครับกับฉากนี้รายการนี้ครับ
โอ สวยไหม โอ้ มีการกอดพี่โฟกด้วยนะกอดด้วยนะ
เอาเลยครับพร้อมกันแล้วกับคราวนี้มา
แล้วตอนนี้ก็รัด ตัวยาวมาก พอแล้วปากขอบคุณครับ นี่
ถ่ายรูปไหมครับ บ้านนี้ถ่ายไหม
มาแล้วมาแล้วหัวขาด ยังไม่ขาดยังไม่
พี่พรพี่เฟียสมาตรงนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องมาดูโชว์งูนะครับ พี่เฟียสพร้อมดูยัง
ท่านนะครับน้องๆ
นี่
มีเพิ่มเติมไหมครับมีเพิ่มเติมลงมาได้เลยนะครับในรอบนี้นะครับ มาแล้วครับตัวแรกของเราครับนี่คืองูเห่านะครับน้องๆค้รับนี่คืองูเห่าดอกจันนะครับชนิดนี้กัดแล้วจะออกมาอีกหนึ่งตัวกับน้องงูตัวที่สองครับตามมากับตัวใหญ่ก็โตขึ้นมาอีกครับตัวที่สามตามมาครับ
โอ นี่งูอะไรเนี่ย งูเห่าเลยนะพี่พอส มาสองตัวเลย
เอาเลยครับตัวที่สามของเราก็ตามมาแล้วนะครับตัวใหญ่ก็โตขึ้นมานิดขึ้นมาหน่อยทั้งสามตัวที่เห็นอยู่นี้ครับอย่างมีเขี้ยวและก็อย่างมีพิษอยู่ทั้งสามตัวนะครับจับแต่ ฮึบเตรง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 ว้าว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 สวยงามจริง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 เตรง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 ว้าวสวยงามครับนี่ต่อนะครับกับรายการต่อไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อกับนี่หลบได้ถ่ายครับซ้ายขวาโอ้ไปที่ซ้ายโอ้หลบดูระยะจับได้ครับพร้อมอีกที นี่ครับซ้ายขวาขวาซ้ายนี่ครับปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่มีกัดอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเอาถึงไม่จับไม่ฉกมืออาจารย์ดอนครับดูดีๆครับสายตาของเขาไม่ได้จ้องมาสายมาสายไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาครับไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาไหลมาแล้วนี่จับง่ายครับเหมือนจับเชือกเลยลองมาจับดูกันได้ลองมาสัมผัสดูกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่มีอันตรายอย่างแน่นอนนะครับ จับสัมผัสดูกันชีวิตอาจจะครับขอให้น้องๆและบรรดาท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเขาจะจูบกับงูนะพี่พอส
โอ้สายหน้านี้ไปครับ โอ้ bye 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 แผ่แม่เบี้ยชูคอโบกมือ bye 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 bye.